สวัสดีครับ ถือหุ้นตามเซียน สิบ อันดับพอร์ตสูงสุดนะครับจากนักลงทุนรายใหญ่ที่มีมูลค่าพอร์ตเกินครึ่งเติบโต กว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังหุ้นไทยฟื้นตัวแรงนะครับจากการคลายความวิตกกังวลจากโควิด สิบเก้า นะครับ จากสำนักข่าว efinancethai นะครับสำรวจข้อมูลการถือหุ้นของนักลงทุนรายใหญ่นะครับที่มีสัดส่วนการลงทุน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับจาก อี พี หนึ่ง นะครับที่แล้วเราได้กล่าวถึงลำดับที่ หนึ่งถึงห้า นะครับมา อี พี สอง นี้นะครับ จะได้กล่าวถึงอันดับที่ หก นะครับถึง สิบ นะครับ อันดับที่ หก โสรัตน์วณิชวรากิจนะครับเหลือ หนึ่ง หุ้นนะครับแต่พอร์ตโต หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ สองจุดห้า พันล้านบาทนะครับเสี่ยเคนหรือโสรัตน์วณิชวรากิจนะครับขึ้นมาจากอันดับ เก้า นะครับเมื่อการสำรวจครั้งก่อนนะครับโดยมีหุ้นเพียง หนึ่ง บริษัทเท่านั้นนะครับคือ อาร์ เอส นะครับจำนวน เก้าสิบแปด ล้านหุ้นสัดส่วน สิบจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับมูลค่ารวม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท เติบโต หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับจากการสำรวจครั้งก่อนถืออยู่ สอง บริษัทนะครับคือ อาร์ เอส และ Jubilee นะครับหรือ เจ ยู บี ไอ แอล อี นะครับมูลค่ารวมเพียง แปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทนะครับ มาอันดับที่ เจ็ด นะครับเสี่ยปู่นะครับมูลค่าพอร์ตพุ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านบาทนะครับ สมพงษ์ชนคดีดำรงกุลนะครับเหลือเสี่ยปู่นะครับขึ้นมาจากอันดับ แปด นะครับถือหุ้นรวม สิบเอ็ด บริษัทนะครับมูลค่ารวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทนะครับเติบโต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากการสำรวจครั้งก่อนนะครับข้อมูลการถือหุ้นของเสี่ยปู่นะครับ โอ อาร์ ไอ นะครับสัดส่วน สามจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับมูลค่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทนะครับ เอ เจ สัดส่วน สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่า สามร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ B Block นะครับ สัดส่วน สิบสามจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่า สองร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับ เอส เอ สัดส่วน หนึ่งจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่า หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านบาทนะครับ พี ที แอล สัดส่วน ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ มูลค่า หนึ่งร้อยเก้า ล้านบาทนะครับ ไอ ซี เอ็น สัดส่วน สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่า ห้าสิบแปด ล้านบาท เอส โอ สัดส่วน สี่จุดหนึ่ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่า ห้าสิบเอ็ด ล้านบาท อาร์ เอส พี สัดส่วน หนึ่งจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่า สามสิบสาม ล้านบาท เอส เอส ที สัดส่วน หนึ่งจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่า สิบแปด ล้านบาท เอ็ม เอ็ม สัดส่วน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่า สิบ ล้านบาท และ เอ เค นะครับ สัดส่วน หนึ่งจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ มูลค่า ห้า ล้านบาทนะครับ ข้อมูลหุ้นคำนวณจากการ จำนวนหุ้นคูณราคาปิดนะครับ เมื่อมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เสี่ยปูนะครับ มีหุ้นใหม่เข้ามาในพอร์ต ห้า บริษัทนะครับ คือ เอส เอ พี ที แอล เอส โอ อาร์ เอส พี และ เอ แคป นะครับ ส่วนหุ้นที่ไม่ปรากฏว่าเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับที่มีสัดส่วนตั้งแต่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้วนะครับก็จะมี เอส เอ พี พี อี นะครับ อาร์ บี เอฟ จี แอล และ Green อันดับที่ แปด นิเวศ เภาพิราช เหมวชิระวรากรนะครับมูลค่าพอร์ตเหลือ หนึ่งจุดสามสี่ พันล้านบาทนะครับหรือดร.นิเวศ เภาพิราช เหมวชิระวรากรนะครับหล่นมาจากอันดับสี่นะครับของการสำรวจครั้งก่อนปัจจุบันถือหุ้นสี่บริษัทนะครับมูลค่า หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะครับได้แก่ คิว เอช นะครับสัดส่วน สองจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ มูลค่า หกร้อยสิบห้า ล้านบาท ที แคป นะครับสัดส่วน หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่า ห้าร้อยสิบห้า ล้านบาท เอ็ม ซี สัดส่วน หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่า หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านบาท และ อี เอ เอส ที ดับเบิลยู สัดส่วน ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่า เก้าสิบเก้า ล้านบาทนะครับทั้งนี้มูลค่าพอร์ตของดร.นิเวศนะครับลดลงซึ่งจากการสำรวจครั้งก่อนมีมูลค่ารวม สามพันเก้าร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะครับสาเหตุเนื่องจากหุ้น ซี พี ออน นะครับที่เคยถือ สี่สิบห้า ล้านหุ้นนะครับหรือ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ปรากฏว่าเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ที่มีสัดส่วนตั้งแต่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้วนะครับ มาอันดับที่เก้านะครับพีรนาถโชควัฒนานะครับพรวดติดท็อปสิบนะครับมูลค่าพอร์ต หนึ่งจุดสองเจ็ด พันล้านบาทนะครับพีรนาถโชควัฒนานะครับขึ้นมาติดท็อปสิบนะครับด้วยมูลค่าพอร์ตระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทนะครับถือหุ้นสี่บริษัทดังนี้นะครับมี J-Mark นะครับสัดส่วน สองจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับมูลค่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ ล้านบาทนะครับ Jubilee นะครับหรือ เจ ยู บี ไอ แอล อี นะครับสัดส่วน สองจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับมูลค่า หนึ่งร้อยห้า ล้านบาทนะครับ พี อาร์ อี บี นะครับสัดส่วน สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่า หกสิบ ล้านบาทนะครับและ เอส เอ เอ เอ็ม นะครับสัดส่วน ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่า สาม ล้านบาทนะครับก็ทั้งหมดจะก็จะเป็นมูลค่าหุ้นคำนวณจากจำนวนหุ้นคูณราคาปิดเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับทั้งนี้การสำรวจครั้งก่อนนะครับพีรนาถโชควัฒนานะครับไม่ติด สิบ อันดับแรกนะครับเนื่องจากมีมูลค่าการถือหุ้นต่ำกว่า เจ็ดร้อยสิบแปด ล้านบาทนะครับซึ่งเป็นอันดับที่ สิบ ของครั้งก่อนนะครับ มาอันดับที่ สิบ นะครับ พิชชานะครับเหมวชิวระวรากรนะครับเข้าโผท็อปสิบ มูลค่าพอร์ตรวม ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับพิชชาเหมวชิระวรากรนะครับเป็นอีกรายหนึ่งนะครับที่เข้ามาติดท็อปสิบนะครับถือหุ้นสองบริษัทรวมมูลค่ารวม ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับประกอบด้วย บี ซี พี จี นะครับสัดส่วน ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับมูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทนะครับ คิว เอช นะครับสัดส่วน หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่า สามร้อยหกสิบเก้า ล้านบาทนะครับ ในส่วนของประชาดำรงสุทธิพงศ์นะครับ และไพบูลย์เสรีวิวัฒนาทั้งสองหลุดโผนะครับ ส่วนสองรายจากท็อปสิบนะครับครั้งก่อนที่หลุดโผนะครับได้แก่ ประชาดำรงสุทธิพงศ์และไพบูลย์เสรีวิวัฒนานะครับเนื่องจากมูลค่าพอร์ตลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ประชาดำรงสุทธิพงศ์นะครับมีรายชื่อผู้ผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะครับที่มีสัดส่วนตั้งแต่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเพียงหนึ่งบริษัทนะครับคือ ที เอ พี เอ ซี นะครับจำนวนจำนวน สี่สิบ ล้านหุ้นนะครับสัดส่วน เก้าจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทนะครับจากการสำรวจครั้งก่อนถึง สี่ บริษัทนะครับ มี ซี บี จี นะครับ ที เอ พี เอ ซี นะครับ เอ ยู ซี ที และ เอฟ เอส เอ็ม เอ อาร์ ที นะครับมูลค่ารวม หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทนะครับ ในส่วนของไพบูลย์เสรีวิวัฒนานะครับจากเดิมถือหุ้นรวม สิบ บริษัทมูลค่ารวม เจ็ดร้อยสิบแปด ล้านบาทนะครับเหลือเพียง เจ็ด บริษัทมูลค่ารวม สี่ร้อยเจ็ดสิบ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาทนะครับก็ตกโผทั้งสองท่านนะครับ ครับนี่ก็เป็นท็อปสิบนะครับสิบอันดับผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะครับพอร์ตโตว่าถือหุ้นอะไรกันบ้างนะครับหวังว่าคงเป็นข้อมูลในการวิเคราะห์หุ้นของนักลงทุนมือใหม่กันนะครับในการคัดเลือกหุ้น VI นะครับและหุ้นซิ่งนะครับเข้าพอร์ตตัวเองนะครับ ถ้าว่าข้อมูลพอร์ตมีประโยชน์นะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณครับ